การต่อยอดเพราะว่ารัฐบาลมีการ
เต้เดอะเฟสได้ห้าร้อยคนแล้วค่ะเป็น
อ่า
ส่งเสริมธุรกิจ
ไงบ้างแต่
<laughs> The Face
คัดยากไหมคะ
ทีนี้ เรื่องของแกร็บเนี่ยแกร็บเนี่ยไม่
The Face ฮะ
หนูติด
ได้เป็น
อ่า
ไว้ให้หนึ่งพัน
เพียงแค่
อ
ค่ะ
entertainment
่าใช่ใช่ปีนี้โอ้ยเป็นปรากฏการณ์มากนะครับก็
เป็นเรื่องของ culture ด้วยและนอกจาก Grab แล้วก็มี sub culture ต่างๆที่อยู่ได้ในรัฐบาล
จากจากแบบหลายพันนะ
คุณพัฒน์เนี่ย ได้ผลักดันเรื่องนี้มานานแล้ว
ก็มา
แล้วก็ Grab ในประเทศไทยเองเนี่ยมันก็เติบโตของตัวเองด้วยเรื่อยๆแต่ว่าทีนี้รัฐบาลเปิดทางแล้ว
คัดเหลือ วันที่ยี่สิบสี่ที่ผ่านมาเหลือสองพันหนึ่งร้อยห้าคนสองพันห้าร้อยคนนะครับ แล้วก็
เรามีอะไรที่อยากให้รัฐบาลช่วยเหลือทำให้มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ไปไกล
อย่างด้วยความยากลำบากนั่งดูกันตาแฉะเลยตอนนี้เหลือห้าร้อยละครับที่เราเชิญมาพบนะครับก็คิดว่าวันพรุ่งนี้
จริงๆน่าจะมีหลายหลายมิติมากๆคือสิ่งที่เรา
เราจะได้พบแล้วจะได้พูดคุยกันเพราะว่า
คิดว่าสิ่งที่เรามีแล้วกันสิ่งที่เรามีคือเรามีเรามีโทนมีความเป็นแบบ
เห็นแต่รูปอ่ะมันก็ อาจจะ
ของ community เรามีเรื่องของการเราสร้าง destination ที่เราสื่อสารกับคนทั่วโลกมาคือ
อาจจะมองยากนะอยากจะเจอเจอเจอตัวจริงเราก็แบ่งเอาไว้ว่าโอ้คนนี้เราอยากเจอคนนี้อยากเจอคนนี้อยากเจอ
อะไร สิ่งที่เราขาด
แล้วก็บางคนเราก็เอ๊ะ
ที่ ทำให้
เขาเขาเขาแน่ใจเหรอว่าเขามา
ความตั้งใจทั้งหมดของเรามันเติบโตไปได้ Data
แล้ว เอ่อทิศทางตรงกับเราแต่เราก็ยังอยากเจอเพราะว่าเรารู้สึกว่าไม่แน่เขาอาจจะเป็นเพชร
การสื่อสาร ตัวการวิเคราะห์ว่าฝ่ายเราเราต้องการช่องทางไหน รวมถึง ถามว่าเรื่องของงบประมาณเรื่องของทุนสำคัญไหมสำคัญแต่ว่า
เม็ดงามเม็ดนั้นก็ได้ที่เราตามหาอยู่ ครับ
จะคัดหินขนาดไหนครับเพราะว่าปีนี้ห้าร้อยคนทั้งวันเลยไหมครับว่า
พูดตามตรงเรามีช่องทางช่องทางมากเนาะคือการหาเงินมาเข้ามาเครือข่ายที่เครือข่ายสปอนเซอร์ชิพหรือตัวเราทางภาครัฐ
มันทุกทุกปีเป็นอย่างนั้นมันจะแบบประมาณหกโมงเช้าอย่างเที่ยงคืนอะไรเงี้ยบางบางปีก็มีถึงแบบถึงตีสองตีสาม
เลือกอันไหนก็ได้แต่สิ่งที่สำคัญกว่าเรื่องของเงินนะครับคือการที่เราได้มาจาก
แต่มันประกาศผล
ก็มี
คือว่า
วันนั้นเลยใช่ไหมครับพี่เต้
มันต่อยอดให้กับไทยได้ไหมทั้งจากดีแล้วเราได้ตัวการจัดครั้งนี้ไหมเราได้ Data จากการทำงานเรานี้ไหมเราได้
แต่ว่าปกใช่ที่ได้อะวันนั้นเลยก็ก็ก็ ที่ที่ได้เข้ารอบ มันจะน้อยลงและ <laughs> มันจะน้อยลง
โครงการหรือเราได้บุคลากรหรือเราได้ referral ได้ license license การจัดครั้งนี้ไหม
ใช่หลายคนลุ้นว่าเออมันจะมี ทั้งหมดสี่ทีมแล้วก็ประมาณนั้นใช่ไหมครับคนประมาณ
ซึ่งอันนี้เราทำเองโดยทันทีภายในเวลา
สาม
นั้นที่
สั้น
ทีมสาม
เกณฑ์
ไม่ได้
ทีมมีสาม
เออ
เราอาจจะใช้เวลานาน
ทีมสามทีมสามทีมแล้วก็แต่ทีมละกี่คนเนี่ยเดี๋ยวต้องดูกันเพราะว่า
ในการทำได้และให้ทันใช้และพันนี้เราคิดว่าภาครัฐเองหรือว่าภาคส่วนหลายหน่วยงาน support
ปีนี้ซีซั่นน่ะมันสั้น
ค่ะ
ที่เกิดความควบแน่น
นะครับก็จากเดิมที่เราทำสิบสามตอนปีนี้เราทำแค่แปดตอนเพราะฉะนั้น
ก็ไปข้างหน้าได้เร็วขึ้น คุณอาในฐานะที่คุณอาเป็นผู้ขับเคลื่อนแล้วก็
ก็ เด็กในทีมก็จะเหลือน้อยลง mentor ก็ต้องฟาดฟันกันมากขึ้น
ดูแลเรื่องบางกอกไพรด์มานาน มี
พี่เต้ค่ะมันมี
อะไรที่อยากจะให้รัฐบาลช่วยหรือภาคประชาสังคมช่วยเหลือเพื่อทำให้
เดี๋ยวเข้มข้นมากปีนี้นะครับแล้วก็มีเหตุผลขึ้นเพราะว่าโตแล้วด้วย
อีเวนต์อย่างเช่น Parade หรือว่าบางกอกไพรด์
มีดรา
<laughs> เรา
ไม่ใช่แค่แบบเกิดขึ้นในเดือนมิถุนาแล้วหายไป
มีดราม่าของเรื่องผู้สมัครอะค่ะที่เชื้อชาติเขาเป็นคนเวียดนาม
แต่ sustainable แล้วก็อยู่ได้ต่อยอดได้
อ๋อ
คนก็เลยสงสัยว่าคนต่างชาติเข้ามาแบบเข้ามาแบบเข้า
มันจะมีสองสามอันนะคะอันแรกก็คือถ้าภาคธุรกิจเนี่ยเราอยากเห็นภาค
เข้ามาได้สิเข้าเข้า
รอบได้ยังไง
เราเรียกว่าสนับสนุน
ได้ก็จริงๆแล้วถ้าย้อนกลับไปตอนเราทำ
ที่มันเป็นสนับสนุนแบบ sustainable แบบที่ไม่ใช่แค่แบบ
The Face เอ่อปกติ The Face Men นะ
ช่วงเดือนแล้วก็ทำเลเวลสีรุ้งอะไรเงี้ยอันนั้นเป็น greenwashing ที่ชัดมาก
มีอยู่ซีซั่นหนึ่งซีซั่น The Face Men สองมั้งก็เป็นซีซั่นที่ เอ่อ international มากแล้วคนที่ชนะก็เป็นคนอเมริกันด้วยนะครับแต่เขาก็มาอย่างถูกต้องนะ
เรา จริงๆก็เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยทางฝั่ง Bangkok Pride Award ก็มอบ
ค่ะ
มาอยู่มีวีซ่ามี
รางวัลให้กับ
working permit แล้วก็ออกให้อะไร
บริษัทที่ ได้ Pride Flag ครั้งแรกไป
อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ แล้วก็พอได้แล้วเขาก็กลับไปอะไรอย่างเงี้ยก็
เพราะงั้นครั้งต่อไปเราจะเป็นทำเป็นตัว
ก็ มีทั้งพม่ามีทั้งลาวมีทั้งเวียดนามเพื่อนบ้านเรามาเต็มเลยครับผม
indicator เหมือนญี่ปุ่นเนาะญี่ปุ่นยังไม่มีกฎหมายอะไรเลยนะแต่ว่ามีแอล จี บี ที Index
ครับ
อย่างเงี้ย
หลาย
แอล จี บีทีเยอะเลยสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
เยอรมันก็มีอังกฤษ
คัดยากไหมครับปีนี้
อเมริกาก็มี index แล้วก็บอกว่าแล้วตัวชี้วัดเป็นยังไงอันแรกอันที่สองอะค่ะเราอยากให้รัฐบาลเนี่ย
คัดยากคัดยากบอกเลยเพราะว่า เด็กรุ่นใหม่ก็ มีความมั่นใจและเขารู้ว่าเขาต้องการอะไรเขารู้ว่าเขาอยากมาเวทีนี้แน่ๆเพราะว่าพอเราประกาศปุ๊บเขาสมัครเข้ามาทันทีเลย
เอาเรื่องของ Pride เนี่ยไม่ใช่ Pride Month นะคือของ Pride เนี่ยมาเป็นเทศกาล
เรียกว่าสัญชาติใดก็สามารถที่จะ
ประจำชาติหรือเทศกาลประจำปีซึ่ง
มาเข้าประกวดหรือเป็นหาตัวเอง
อันนี้จะเป็นปัจจัย
ใช่
ได้ใช่ไหม
สำคัญที่จะทำให้
ใช่ใช่เป็นอย่างนั้นอยู่เป็นอย่างนั้นอยู่นานแล้วนะก็ก็ก็ปีนี้ก็จะชัดเจนมากขึ้นว่า
คือเอาจริงๆอ่ะรางวัลวันนี้ที่ Bangkok Pride ทำคือเราทำ ระดมทุนกับเพื่อนๆเพื่อที่จะให้ได้จัด
ว่า
ถึงตอนนี้ประมาณ
เวทีก็จะเป็นอินเตอร์ได้ฮะ
ยี่สิบเก้า Pride
พี่เต้รับความรู้สึกยังไงบ้างครับว่าตอนนี้หลายคน
ที่มาจากคนพวกเรา และจะมีอีกหลายกลุ่มก็คิดว่าประมาณสี่สิบ
เขาเรียกว่าทายกันดีกว่ากับ mentor แต่ละคน
ห้าสิบ Pride เนี่ย
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
ที่เกิด
เออ
มันจะมีถูกใจหรือว่าเป็นแบบว่าถูกต้องตามที่หลายคนทายไหม
ขึ้นเนี่ย ก็ไม่มากเท่ากับ
ก็น่าจะมีนะ
องค์กรส่วนท้องถิ่นทำ ซึ่งถ้ารัฐบาลไม่สนับสนุนก็เหมือนเทศกาลลอยกระทง
น่าจะมีนะ ใจเราก็น่าจะตรงกันบ้างอะนะ
เทศกาล
เออณจุดจุดนี้แล้ว
ปีใหม่เทศกาลสงกรานต์กลายเป็นเทศกาลประ
แต่ว่าเดี๋ยวจะประกาศแล้วครับ
พรุ่งนี้เลย
จำปี
ปี
ไหมคะ
เทศกาลแห่งความภาคภูมิใจเนี่ย
ปีนี้ยังไม่ได้ประกาศพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้จะจะประกาศเรื่องพรุ่งนี้จะประกาศ
มันจะทำให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เขาจะเก็บงบไว้เลยแล้วเขาจะสนับสนุน
อะไรนะต้องตาม แต่ว่าเรื่อง mentor เนี่ยคิดว่าน่าจะประกาศมิถุนา
ซึ่งอันนี้ มันไม่จำเป็นต้องถูกแบบ เขาเรียกว่า support มาจากส่วนกลางเนี่ยทำให้
นี้ ปลายปลายมิถุนา
พื้นที่ของการกระจายอำนาจเนี่ย
ประกาศก่อนที่จะแถลงข่าว
มันมันมันไม่ตรงค่ะจริงๆว่าสองเนี่ยนะ
ประกาศก่อนสองคนเก็บไว้อีก
ส่วนภาคธุรกิจ
หนึ่งคน
ที่เขาเก็บ
ราคา
เป็น monster เหรอครับเก็บไว้เป็น monster เหรอ
ที่ที่เกิดว่า โอเคแล้ว
เก็บเพราะว่าเก็บไว้เพราะว่ามันมันจะไปโดนแถลงข่าวพอดี เพราะว่าปกติเราทำแถลงข่าวสองอาทิตย์ก่อนหน้าที่จะออกอากาศพออากาศวันที่
ค่ะ
สิบเก้า กรกฎาคมนะครับ ก็ประมาณวันที่ สี่ กรกฎาคมเราจะแถลงข่าว ก็มิถุนาเราก็ปล่อยตัวสักคนสองคนก่อน แล้วพอพอกรกฎาเราไปแถลงข่าวก็ปล่อยเต็มที่เลยสามคน
เราคัดเลือกรอบต่อไปเมื่อไหร่คะรอบ
วันที่พรุ่งหมายถึงหมายถึงออดิชั่นพรุ่งนี้แล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้วันสุดท้ายทั้งวันเลย
ออดิชั่น พรุ่งนี้เลย ทั้งวัน